สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว pairin บุตรวงศ์สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันจะพาทุกคนไปสอบถาม บุคคลทั่วไปและบุคลากรทางโรงเรียน ว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไร เรื่องครูในอุดมคติของเขามีลักษณะอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ อยากจะบอกว่าคุณครูในอุดมคติของดิฉันเนี่ย อยากให้คุณครูคนนั้นเป็นบุคคลที่มีรูปร่างลักษณะสง่างาม มีการใช้คำพูดที่วาจาสุภาพอ่อนหวาน เป็นมิตรกับเด็ก มีนิสัยรักเด็ก มีความยุติธรรมนะคะ แล้วก็ต้องการปลูกฝังให้เด็กเนี่ยเป็นเยาวชนที่ดีของชาติ ครูจะต้องมีวิสัยทัศน์กว้างไกล แล้วก็หาความรู้มาส่งเสริมให้กับเด็กทุกๆคนด้วยใจรัก ให้เด็กสร้างความเชื่อมั่นให้กับเด็กของเรา เด็กเมื่อเด็กเขามีความเชื่อมั่นกับครู เขาก็จะยินดีเรียนรู้ไปกับเรา เราก็ต้องพยายามเรียนรู้ไปกับเด็กไปด้วยกัน เพราะสมัยนี้เป็นสมัยที่ทุกคนต้องต่างเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็สร้างความไว้วางใจ สร้างความศรัทธาให้กับผู้ปกครอง ผู้ปกครองก็จะต้องไว้เนื้อเชื่อใจเราว่า เขาอุตส่าห์ฝากบุตรหลานมาอยู่กับเราแล้วนะ ครูก็ต้องมีจิตใจเมตตา เปรียบเสมือนเป็นลูกของเราคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครูที่ดีคือครูที่ไม่ได้มีอาชีพเป็นครู แต่เป็นครูมืออาชีพ หมายความว่านอกจากหน้าที่ของเราที่เป็นครูแล้วเนี่ย เรามีหน้าที่ในการสอนนักเรียนให้ความรู้อบรมสั่งสอนให้นักเรียนเป็นคนดี แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราต้องใช้ประสบการณ์ความรู้ของเรา อบรมนักเรียน ให้มีคุณภาพ มีทักษะในการใช้ชีวิตในสังคม เพราะสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้มีสอนในตำราเรียน ซึ่งนักเรียนก็จะไม่สามารถเข้าใจหรือมีประสบการณ์เหล่านี้ขึ้นมาได้ ฉะนั้นครูก็เป็นเหมือนตัวอย่างหรือแบบอย่างให้กับนักเรียน โดยอาศัยประสบการณ์ที่ครูเคยทำมาหรือเคยพบเจอมา สอนให้นักเรียนไปในทางที่ถูกต้อง ทางที่ดีทางที่ควร นั่นคือครูมืออาชีพครับ
ค่ะ เราก็ได้รับฟังความคิดเห็นของแต่ละท่านแล้วนะคะ ว่าความคิดเห็นของแต่ละท่านนั้นมีความเหมือนและแตกต่างกันอย่างไร โดยส่วนรวมแล้วเขาก็จะเน้นให้ลูกศิษย์คำว่าครูในอุดมคตินะคะ ก็คือครูที่มีความประพฤติดี รักในการสอนนะคะ มุ่งเน้นไปหาที่ลูกศิษย์มากที่สุดนะคะ และส่งลูกศิษย์นั้นไปให้ถึงฝั่งสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็ต้องขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ